ครัวปลาแดกมื้อนี้พามาเก็บหน่อไม้ป่าอยู่ห้วยครับ หน้าฝนแบบนี้หน่อไม้ป่าก็กำลังป่งแล้วครับ พุ้นนะ ข้างในพุ้น พุ้น ป๊าด ใส่แล้วเนี่ย ตัดเอา
นี่
เอา ตัดเอาเลย หน่อใหญ่ๆ เป่งๆ กอเดียว <laughs> กอเดียวเต็มตะกร้า ถือว่าหมานล่ะครับ <laughs> ไปบ่นี่
เฮ้ย
ไป กลับเลย